ผมว่านะวิเคราะห์กันจริงๆนะครับกฎการเลือกตั้งบัตรสองใบเนี่ยน่าจะสูญพันธุ์แล้วเพราะประชารัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะในช่วงหลังๆเลยนะ ฐานเสียง มาเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งเนี่ยแพ้ตลอดนะครับนะการเลือกตั้งซ่อมสงขลาก็แพ้การเลือกตั้งซ่อมชุมพรก็แพ้แล้วนี่ถ้ามาแพ้หลักสี่อีกนะครับกับกฎการเลือกตั้งที่จะต้องเป็นหนึ่งในทุกเขตเนี่ยสำหรับบัตรสองใบเนี่ย วันนี้ลุงป้อมต้องเอาเท้าก่ายหน้าผากแล้วนะ เพราะว่าถ้าบัตรสองใบเนี่ยคุณต้องเป็นหนึ่งในทุกเขตแต่วันนี้คุณเป็นหนึ่งในทุกเขตไม่ได้เนี่ย นะครับคุณต้องคุณต้องจัดการแล้วนะครับ <laughs> ว่าจะใช้บัตรสองใบหรือบัตรใบเดียว นะครับกระแสเนี่ยมาแรงมากๆสำหรับ คุณสุชาติ หลายๆคนก็มองว่ายังไงก็ได้เพื่อไทย ถ้าไม่หลุดโผนะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็มั่นใจนะสำหรับไทยภักดี ไทยภักดีคุณพันเทพเนี่ยเพราะว่าแรงสนับสนุนคนนั้นคนนี้โอ้คนดังสารพัดหลายคนเหลือเกินมาสนับสนุนพรรคเนี่ยนะครับเพื่อทำให้คะแนนความนิยมในโค้งสุดท้ายเนี่ยเพิ่มมากขึ้น นะครับขึ้นมาเฉือนเอาพูดง่ายๆแต่ถ้านับโผกันดีๆนะอันดับหนึ่งยังเป็นเพื่อไทยคุณสุชาติ อันดับสองเนี่ยก็ต้องเป็นพรรคกล้าแล้วคุณอรรถวิทย์ อันดับสามเนี่ยอาจจะเป็นประชารัฐ อาจจะเป็นประชารัฐ คู่ขี้สูสีกับก้าวไกลถ้า ถ้านะครับถ้าก้าวไกลคะแนนไม่ตกนะ ถ้ากระแสก้าวไกลไม่ตกนะ แล้วก็ได้ชื่อเสียงของบุคคลเนี่ยอย่างคุณเพชรเนี่ยเข้ามาช่วยพรรคด้วย แน่นอนครับ นะ ก็จะตามมาเป็นที่สามที่สี่ สลับกันเลยระหว่างประชารัฐเนี่ย เดิมทีเราคิดว่าประชารัฐคงชิงชิงดำที่หนึ่งที่สองวันนี้ไม่ใช่ กลับมองว่ากระแสประชารัฐแผ่วมากๆถึงกระนั้นเถิดลุงป้อมมาช่วยหาเสียงแต่ไม่ได้เกิดนะครับกระแสความนิยมจนทำให้มีความรู้สึกว่ามันมากกว่าความนิยมในส่วนของตัวบุคคลอย่างคุณสุชาติลงพื้นที่ตลอดอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็ในส่วนของเอ่อคุณอรรถวิทย์อย่างเงี้ยซึ่งเป็นเจ้าเจ้าของพื้นที่เดิมอย่างเงี้ยไม่สามารถที่จะเจาะเขาเรียกว่าเจาะนะครับกลุ่มฐานเสียงเก่าของแต่ละคนได้เลย เพราะแต่ละคนยึดยึดโยงไงนึกภาพออกไหม มีประชาชนคอยสนับสนุนอยู่ในเขตพื้นที่บ้านตัวเองอยู่แล้วอันนี้แหละนะครับทำให้มันเจาะยากตียาก แล้วโดยเฉพาะพรรคใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะผู้สมัครใหม่ๆมันก็เลยเป็นเรื่องยาก วันนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีจริงๆนะครับสำหรับ สามสี่ พรรคที่เอ่ยมาเนี่ย แต่ประเด็นคือแน่นอนมันก็เป็นศึกศักดิ์ศรีที่เพื่อไทยต้องทวงบัลลังก์คืนเออทวงแชมป์เก่าคืน ถูกไหมเพราะสมัยที่แล้วนี่สอบตก นะครับแล้วมันมีคะแนนเนี่ยแหละนะครับที่เหนือกว่าพันสองพันทำให้พ่ายการเลือกตั้งไป ประเด็นคือวันนี้มาทวงเข็มขัดคืน นะครับแต่คู่แข่งที่น่ากลัวกลับกลายเป็นพรรคใหม่คือคนเก่าในพรรคใหม่ แล้วก็แน่นอนวันนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย ชิบหาย ยังสนับสนุนลุงตู่อีกเหรออะไรอย่างนี้นะ ยังสนับสนุนลุงตู่บางมันไม่ใช่บางพรรคนะครับ ที่การเลือกตั้งเนี่ยเอาลุงตู่หรือชูลุงตู่มาเป็นจุด ในการ หาเสียงหรือเรียกความนิยมให้กับพรรคตัวเองมันมีหลายพรรคนะครับบอกว่าเลือกเราสิ เราจะเข้าไปเป็นหนึ่งเสียงที่สนับสนุนลุงตู่วันนี้เนี่ยประเทศเนี่ยมันแย่มากพอแล้วนะ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเข้าไปเนี่ยนะครับอีก สามสี่ เดือนเนี่ย สองสาม เดือนข้างหน้าเนี่ยจะมีการกู้เงินอีกแล้ว จริงๆการการเลือกตั้งซ่อมไม่ได้เปลี่ยนอะไร ไม่ได้เปลี่ยนอะไรถึงขนาดถึงถึงขนาดถึงกับต้องเปลี่ยนนายกหรือว่านะฮะปรับครม.หรืออะไรไม่ใช่เลยอิทธิพลไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่การเลือกตั้งซ่อมเนี่ยนะครับมันเป็นการส่งสัญญาณของประชาชนโดยเฉพาะประชาชนชาวกรุงกรุงเทพเนี่ยคนกรุงกรุงเทพเนี่ย ว่าวันนี้เขาเหลืออด กับรัฐบาลชุดนี้แล้ว ไม่ใช่ว่าคนเดียวเนี่ยเข้าไปเปลี่ยนรัฐบาลได้หรอกหรือเปลี่ยนนายกได้หรอกแต่สัญญาณน้อยๆเขตน้อยๆเขตจตุจักรเขตหลักสี่เนี่ยมันจะเป็นเสียงสะท้อนในภาพรวมการเลือกตั้ง เขาเรียกว่าการเลือกตั้งใหญ่เนี่ยว่าเนี่ยประชาชนเริ่มไม่เอาพรรคประชารัฐแล้วนะ เริ่มไม่เอาลุงตู่แล้วนะอันนี้ในกรณีที่ ถ้าผลการเลือกตั้งเนี่ยเพื่อไทยชนะนะหรือก้าวไกลได้เยอะกว่า สองหมื่นห้าพัน นะคุณไม่ใช่มาแล้ววิเคราะห์ผิดไม่ใช่คือวันนี้เนี่ยผมกำลังจะบอกว่า ถ้าการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย พรรคที่เป็นผู้นำรัฐบาลอย่างประชารัฐแพ้รวดเนี่ยนะ แพ้รวดเนี่ยจากเดิมที่เคยมีความมั่นใจมากๆว่าแหมแข็งกว่าเพชรเนี่ย ไอเราเนี่ยแข็งกว่าเพชรยังมีแข็งกว่าเราอีกไหม ถึงขนาดมั่นใจนะครับ ประกาศกฎการเลือกตั้งเป็นบัตรสองใบเพื่อที่ยืนหนึ่งในทุกเขต สี่ร้อย เขตทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศนี่แสดงว่ามีความมั่นใจสูงแต่หลังๆเนี่ยนะเป๋ เป๋และเซเลยนะสำหรับประชารัฐนั่นหมายถึงว่ากระแสเนี่ยมันลดหวบลงไป กระแสความนิยมในตัวลุงตู่ก็ลดหวบลงไปอย่างปฏิเสธไม่ได้ประกอบกับ ช่วงหลังๆนี่เข้าไปกัดกันอย่างเดียวเลยในในสภาโดยเฉพาะนะครับพวกเดียวกันเองนะครับแล้วก็แบ่งก๊วนแบ่งกรุ๊ปแบ่งมุ้งกันออกไปจนทำให้กระแสของประชารัฐเนี่ยตกหวบหวบหวบในระยะระยะหลังเนี่ยแม้กระทั่งสนามการเลือกตั้งซ่อมหลักสี่เนี่ยนะครับ ติดโผอันดับสามเนี่ยแทบไม่ติดเลยสำหรับภรรยาของคุณศิระเจนจาคะเครียดนะครับ เครียดเพราะตัวเองเป็นแชมป์เก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมีการมีการเฝ้ามองในส่วนของการนะครับการซื้อสิทธิ์ขายเสียงในส่วนของคืนหมาหอนว่าตกลงยังไงพี่น้องริมคลองพี่น้องไม่ริมคลองนะกลุ่มในค่ายในส่วนของข้าราชการทหารในส่วนของโรงพยาบาลพระมงกุฎของคุณหมอเหรียญทองที่สนับสนุนพรรค พรรค ไทยภักดีก็ว่ากันไปวันนี้เนี่ยโดนหั่นคะแนนกันยับแต่ละคนเนี่ยไม่ยอมกันสักคนหนึ่งแต่ประเด็นมันสะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ยังจะเอาลุงตู่อีกเหรอเป็นจุดขายเนี่ยเป็นจุดขายของทางพรรคเลยว่าเลือกเราเถอะนะเราจะสนับสนุนลุงตู่ลุงตู่เนี่ยนะครับที่ผ่านมาโดนมองว่าเป็นกระแสให้กับพรรคพรรคไหนก็แล้วแต่ชูลุงตู่รอดทุกพรรคประเด็นคือรอดทุกพรรค แล้ววันนี้เนี่ยเอากันจริงๆเลือกตั้งวันนี้ถ้าประชาชนเนี่ยนะครับยังเลือกลุงตู่อยู่อีกเนี่ยผมว่ามันแย่แล้ว <laughs> เพราะว่าเนี่ยแปดปียังไม่คิดสตาร์ททำอะไรเลยเนี่ยแปดปีแล้วนะครับอันนี้แปดปีแล้วนะ เราอยู่กันไม่นานเนาะ ไม่นานเลยหลับตาแป๊บเดียวไม่นานเลยวันนี้แปดปีแล้วโอ้พระเจ้าช่วย นะนโยบายทุกนโยบายเนี่ยเป็นปึกนะเอามาตั้งเนี่ยยังไม่สตาร์ททั้งสักนโยนั่นสักนโยบายเดียว ไม่คิดจะทำ หรือคิดจะทำแล้วทำไม่ได้ มีคนก็บอกว่าไปแย่พรรคอื่นบอกเฮ้ยนี่นโยบายยี่สิบบาทรถไฟฟ้าเนี่ยมันทำไม่ได้ทำไม่ได้หรือไม่ทำไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยของตัวเองเนี่ยบานตะไทยเลยไม่ได้ทำแต่วันนี้เอ้าพอมีการหาเสียงเลือกตั้งซ่อมหลักสี่ก็จะทำขึ้นมาเนี่ยโอ้ทำไม่ได้ เนี่ยนะครับภาษีของประชาชนทุกบาทเนี่ยเราต้องใช้อย่างคุ้มค่านี่มีบางพรรคก็พูดกันอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มีหลายพรรคเนี่ยผมอยากขอความคิดเห็นทุกคนหน่อยก่อนนะครับเป็นคืนหมาหอนก่อนวันเลือกตั้งเนี่ยเฮ้ย การสนับสนุนลุงตู่เนี่ยให้อยู่ต่อเนี่ยมันคือทางออกของประเทศเหรอวะเอาจริงๆอยากรู้อะ แป๊บนะ นะฮะเดี๋ยวแป๊บนะ ขอขอความคิดเห็นหน่อยได้ไหม ฮะการสนับสนุนลุงตู่เนี่ยมันคือทางออกของของประเทศไทยวะเอาจริงๆวันนี้มีหลายพรรคเนี่ยไม่รู้คิดผิดหรือคิดถูกนะครับก็พยายามที่จะชูลุงตู่เนี่ยมาเป็นจุดขาย เรียกคะแนนเขาเรียกเรียกคะแนนนะ เรียกคะแนนว่าเอ้ยวันนี้เนี่ยอ่าลุงตู่มาเนี่ยนะยังไงคะแนนความนิยมของลุงตู่ก็ต้องมาช่วยนะครับกับทางพรรค นะให้ชนะการเลือกตั้ง อยู่ดีวันนี้อ้าวชิบหายแล้ว ลุงตู่บอกมึงอย่าเอา อย่าเอากูไปแอบอ้างนะไม่ต้องสนับสนุนกูออกนอกหน้านอกตาบางพรรคขาดความเชื่อมั่นก็บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับอ้าวเอาลุงตู่เข้ามาเนี่ยแน่นอนแหละนะครับ จะมีภาษีมากกว่าพรรคอื่นนะครับเพราะลุงตู่อยู่ฝั่งรัฐบาลลุงตู่เป็นนายกเพราะฉะนั้นวันนี้กระแสลุงตู่ยังขายได้อยู่บางพรรคเลยเอามาเลือกเราสิ บางพรรคบอกเลือกเราสิ นะครับวันนี้ต้องเลือกเราเพราะเราจะเป็นหนึ่งเสียงเข้าไปเติมนะครับเสียง ให้กับรัฐบาล เลือกเราสิเราจะเป็นหนึ่งเสียงที่เข้าไปสนับสนุนลุงตู่เพราะอะไร เพราะวันนี้เนี่ยลุงตู่แย่แล้วลุงตู่แย่แล้ว ลุงตู่เนี่ยนะครับ โดนแยกออกเป็นหลายมุ้ง หลายค่ายและหลายพรรควันนี้ลุงตู่เนี่ยแย่แล้วเสียงมันปริ่มน้ำเหลือเกินนะครับเสียงมันปริ่มน้ำกลัวว่าถ้าสมมุติว่าเปิดสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้วเนี่ยลุงตู่อาจจะตกเก้าอี้ก็ได้เพราะว่ามีเสียงเกินมาแค่ห้าเสียงเท่านั้นวันนี้ความมีเสถียรภาพของลุงตู่ เริ่มไม่มีแล้วเลือกเราเถอะครับเลือกพรรคเราเถอะเลือกพรรคผมเถอะนะจะช่วยเข้าไปเติมเต็มให้กับลุงตู่โอ้โห สาธุนะครับ พี่น้องนะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย นะครับถามตัวเองลึกๆนะ ว่าชีวิตความเป็นอยู่ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหนี้กันสามล้านล้านสี่ล้านล้านเนี่ยมันโอเคแล้วสำหรับผู้นำคนนี้คุณกาไปเลยพรรคไหนก็ได้ที่สนับสนุนลุงตู่นี่คุณกาไปเลยพัวพัวไม่ต้องคิดมาก คุณจะได้ลุงตู่มาเป็นผู้นำวันนี้เนี่ยไอ้แปดปียังไม่สตาร์ทอัพนโยบายอะไรสักนโยบายที่เป็นนโยบายของฝั่งรัฐบาล อันนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ไม่นับมานับสตาร์ทใหม่เนี่ยเนี่ยก็อีกหนึ่งเนี่ยนะ